สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจาะลึกมวย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้ามาแล้วบัวขาวโพสต์สามคำหลังเผด็จศึกโคตะมิอุระ มวยไฟท์พิเศษ บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักมวยชาวไทยชื่อดังโพสต์สามคำสั้นๆหลังเผด็จศึกโคตะมิอุระ ในศึกมวยคู่พิเศษราชดำเนินเวอร์ซีรีส์ ควันหลงจากศึกมวยไฟท์พิเศษ ในโปรแกรม Legend of ราชดำเนินของศึกราชดำเนินเวอร์ซีรีส์ที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาซึ่งบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยขวัญใจชาวไทยวัย สี่สิบ ปีไล่อัดโคตะมิอุระนักชกดาวรุ่งหน้าหล่อชาวญี่ปุ่นวัย ยี่สิบ ปีจนต้องยุติการชกในยกที่สาม ซึ่งล่าสุดนะครับทางเพจทางการของบัวขาวบัญชาเมฆได้โพสต์คลิปการชกในวันนี้พร้อมกับแคปชั่นว่าขอโทษครับ จากนั้นก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายบ้างก็แซวพี่บัวขาวว่าขอบคุณนะคะที่วันนี้พี่บัวขาวไม่ออกเต็มแรงวันนี้น้องได้ประสบการณ์เยอะมากๆเลยค่ะ พี่บัวขาวน่ารักมากเป็นต้น ความคืบหน้าบัวขาวจัดหนักไล่อัดโคตะมิอุระยุติการชกศึกมวยไฟท์พิเศษ บัวขาวบัญชาเมฆ ยอดนักชกมากประสบการณ์ชาวไทยไล่ต้อนโคตะมิอุระกำปั้นหน้าหล่อชาวญี่ปุ่น จนผู้ตัดสินต้องสั่งยุติการชกในไฟท์ศึกพิเศษ ที่เวทีราชดำเนิน มวยไฟท์พิเศษ Exhibition Kickboxing Match Legend of ราชดำเนินของศึกราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ที่เวทีมวยราชดำเนินบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยขวัญใจชาวไทยวัย สี่สิบ ปีพบกับโคตะมิอุระนักชกดาวรุ่งขวัญใจชาวญี่ปุ่นวัย ยี่สิบ ปี โดยเป็นการชกแบบไม่ตัดสินผลการแข่งขัน ยกแรก ภาพรวมบัวขาวยังคุมเกมไว้ได้ดีเยี่ยมแต่โคตะก็ใจสู้ ยกที่สองบัวขาวปล่อยหมัดใส่รัวๆอย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าโคตะไปไม่เป็น บัวขาวยกที่สามยังคงลุยใส่โคตะอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งยังปล่อยหมัดเข่าแข้งจนโคตะออกอาการก่อนที่ผู้ตัดสินจะสั่งยุติการชก ความคืบหน้าล่าสุดบัวขาวแอบน้อยใจเตรียมชกโคตะมิอุระคนโฟกัสแต่น้องส่องคอมเมนต์ยิ่งพีค บัวขาวบัญชาเมฆแอบน้อยใจ เตรียมชกกับนักชกญี่ปุ่น โคตะมิอุระ เจอคนโฟกัส แต่น้องมิอุระ เพราะความหล่อละมุน ส่องคอมเมนต์ยิ่งพีค สาวๆวอน ทำน้องเบาๆ แต่หนุ่มๆน่ะให้จัดหนักๆ เป็นศึกที่ได้รับการจับตามองไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับ เค เอ ที Present Legend of ราชดำเนิน บัวขาว วี เอส โคตะ การเจอกันระหว่างนักชกระดับตำนานของไทยอย่างบัวขาวบัญชาเมฆวัย สี่สิบ ปี กับนักมวยดาวรุ่งจากญี่ปุ่น ยี่สิบ ปี โคตะ มิอุระ ชกกันในพิกัด เจ็ดสิบ กิโลกรัม ด้วยกติกา คิก boxing แบบ Exhibition วงเล็บไม่มีการตัดสินผลการแข่งขัน เป็นการชกโชว์ ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ โดยจุดที่หลายคนโดยเฉพาะสาวๆ หลุดโฟกัสก็คือความหล่อละมุนมีความไอ้เต้าของน้องโคตะมิอุระนั่นเอง จนอดที่จะใจละลายกันไม่ได้ อย่างตอนที่หนุ่มคนนี้เดินทางมาถึงเมืองไทย ก็มีแฟนๆ ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น และในการแถลงข่าวที่ผ่านมาก็ทำเอาหลายๆคนถึงกับร้องงุ้ยด้วยความเอ็นดูน้อง ล่าสุด บัวขาวบัญชาเมฆก็ได้แชร์ข่าวความหวีดของน้องโคตะมิอุระ ของสื่อกีฬาเจ้าดังพร้อมข้อความว่าทุกสื่อโฟกัสแต่น้องแอบน้อยใจพร้อมอีโมจิยิ้มมุมปากเบาๆ ซึ่งเหมือนจะเป็นการหยอกและแสดงความรู้ทันแฟนๆนั่นเอง งานนี้เลยมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นทั้งสาวๆที่บอกว่าเอ็นดูน้องขอให้พี่บัวขาวเบาๆมือ แค่หยุมหัวก็พอขออย่าชกหน้าน้องขณะที่หนุ่มๆหลายคนก็บอกให้พี่บัวขาวน่ะ จัดหนักแบบเต็มไปเลยนะ และแฟนๆอีกจำนวนมากที่บอกพี่บัวขาวว่าอย่าน้อยใจไปเลย ยังรักพี่เหมือนเดิม เรามาฟังคอมเมนต์นะครับที่แฟนๆได้มาคอมเมนต์ไว้ คนแรกบอกว่า พี่บัวต่อยเบาๆนะเดี๋ยวน้องช้ำ คนถัดมานะครับบอกว่ากันน้องเขาน่ะน่าฮักนอถัดมานะครับบอกว่ายุมหัวเบาๆพอค่ะถัดมานะครับบอกว่าหยิกน้องก็พอนะคะถัดมานะครับบอกว่าแค่พี่บัวน็อกน้องคาเวทีน่ะทุกสื่อก็มองแต่พี่บัวคนเดียวแล้วค่ะถัดมานะครับบอกว่าสาวๆขอร้องพี่บัวปราณีน้องส่วนหนุ่มๆน่ะขอร้องพี่บัวจัดเต็ม ไม่ต้องปราณีน้องลำบากใจเนาะเป็นกำลังใจให้พี่บัวนะแต่น้องน่ะก็น่าเอ็นดู ความคืบหน้าล่าสุด บัวขาวฟิตจัด พร้อมปะทะโคตะ ฟุ้ง ขอสักแผล เอาใจแฟนคลับ เห็นโปสเตอร์การขึ้นชกระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆกับโคตะ มิอุระ ในรายการราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ที่จะมีการจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ รับรองว่าเดือดมันเต็มทุกอารมณ์อย่างแน่นอน ล่าสุดนะครับ บัวขาวบัญชาเมฆได้เปิดใจกับทางทีมข่าวว่าเตรียมพร้อมความฟิต แต่คงไม่มีปัญหา เพราะเรานั้นได้ฟิตซ้อมมาโดยตลอด ก็กังวลนิดหน่อย หน้าตาสู้เขาไม่ได้ ส่วนแนวทางในเชิงมวยนั้น การชกของเขาก็หามาพอสมควร แต่ไม่น่ามีปัญหา เป็นสไตล์เหมือนที่ผ่านๆมาอยู่แล้ว เรื่องสเต็ปอะไรต่างๆน่ะ อยู่ที่เรา ก่อนหน้านี้ไม่มีการพูดคุยกับโคตะ จะเจอกันวันที่ สิบเก้า สิงหานี้ ส่วนเรื่องอายุจะเป็นปัญหาไหม คิดว่าไม่เป็นปัญหา แมตช์นี้น่ะ ถือว่าเป็นกำไรสำหรับคนดู ก็อยากจะชกให้ทุกคนได้เห็นความเป็นบัวขาวแน่นอน ฟุ้งขอสักสองแผล ให้แฟนคลับได้เฮกันสักหน่อย ความคืบหน้าล่าสุด เตรียมดวลเดือด บัวขาวคืนเวทีชก โคตะ มิอุระ ในศึกราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ หลังจากที่บัวขาวบัญชาเมฆนักชกชาวไทย ขวัญใจชาวมหาชน ที่ผ่านศึก World Fight Tournament ที่สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโซกัมพูชา เมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งบัวขาวเป็นฝ่ายกุมชัยชนะได้ในครั้งนี้ โดยถือเป็นการหวนคืนสังเวียนอีกครั้งในรอบ สาม ปี หลังจากที่ติดปัญหาในเรื่องของการเดินทางไปชกต่างแดน เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยล่าสุดกลายเป็นข่าวใหญ่เมื่อบัวขาวบัญชาเมฆหรือร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆกำปั้นวัย สี่สิบ ปี เตรียมกลับมาขึ้นชกอีกครั้ง ที่สนามมวยราชดำเนินในศึกราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์หรือ อาร์ ดับเบิลยู เอส ซึ่งถือเป็นการกลับมาชกที่สังเวียนอันศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งในรอบกว่า สิบแปด ปี ทั้งนี้มีภาพหลุดคู่ชกไฟท์แรกของเจ้าตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็คือ คิงจูเนียร์หรือโคตะมิอุระ นักชกดาวรุ่งสุดหล่อจากแดนปาดิบประเทศญี่ปุ่น ซึ่งถือเป็นลูกชายแท้ๆของคาซูโยชิ มิอุระ อดีตตำนานกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นนั่นเอง โดยโคตะมิอุระ นักชกวัย ยี่สิบ ปี เพิ่งประเดิมไฟท์แรกในการต่อสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ในศึก ลิซิน ดอทสามสิบสาม ไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาก่อนเอาชนะน็อกฝ่ายตรงข้ามคือ ยูชิ ไปได้เพียงยกแรกเพียงเท่านั้น ก่อนที่ปลายเดือนกรกฎาคมนี้มีโปรแกรมจะพบกับ เฟบิเป้ มาโซนี นักสู้ชาวบราซิลเป็นรายต่อไป อย่างไรก็ตามสำหรับกำหนดการคืนสังเวียนของบัวขาวบัญชาเมฆในรายการราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ไฟต์แรกจะพบกับโคตะมิอุระในคืนวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม ซึ่งจากข้อมูลที่หลุดออกมาแฟนๆ สามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไป